สวัสดีครับนี่คือรายการออฟฟิศติดกล้องเอ้ วันนี้ เป็นวันสงกราน
เดี๋ยวจะลงนี่คริสต์มาสแล้วเนี่ย
ต์ อะไรวันนี้นะครับคอนเทนต์ที่เราจะทำก็คือเราจะไปหาร้านข้าวตามสั่งครับและให้ร้านข้าวตามสั่งเนี่ยสั่งข้าวเราแล้วให้ข้าวตามสั่งไปให้เขากินนะครับงงไหมว่าเหี้ยเอาสรุปง่ายๆก็คือเราจะไปหาป้าอ้อนที่เป็นร้านข้าวตามสั่งนะครับแล้วก็เราเนี่ยจะไปให้เขาเนี่ยสั่งข้าวเราให้ร้านข้าวตามสั่งเนี่ยสั่งข้าวเราแล้วเราก็เอาข้าวที่เขาสั่งมาให้เขาแล้วส่วนเขาเนี่ยก็จะวิจารณ์ว่าอร่อยไม่อร่อยยังไงนะครับโดยที่เราจะแบ่งฝั่งเป็นฝั่งครีเอทีฟแล้วก็ฝั่งที่เป็นคนทำอาหารนะครับฝั่งที่เป็นคนทำอาหารเนี่ยก็จะเป็นพวกที่ทำข้าวเก่งอยู่แล้วนั่นก็คือมีออยแคนแล้วก็มีไทม์นะครับเป็นฝ่ายทำข้าวส่วน <laughs> มึงไม่ต้องยกมึงไม่ต้องยก
ทำไมอ่ะ
มึงไม่ต้องยกฝ่ายครีเอทีฟนะครับก็คือรับโจทย์มาแล้วคิดว่าเราจะทำอะไรให้เขากินดีเนี่ยนั่นก็คือวิภูนอตเปอร์นะครับที่แบบว่าเป็นพวกที่เคยทำอาหารเมนูเหี้ยๆไม่เชื่อลองดูคลิปเหล่านี้ครับเมนูซูชิปลอมๆนี้ออยทายว่าวิภูและคนที่ทำก็คือ
ครับ ตอนกูทำกูยังจะอ้วกเลยอะ
จะมาสั่งข้าวให้ออยนะครับ ผมเอาข้าวเปล่าข้าวเปล่าเอาแค่ช้อนเดียวครับ เอาข้าวไปบนช้อนช้อนเดียว
เปอร์ผมจะสั่งเมนูที่ราคาถูกที่สุดในร้าน ที่จริงกูก็ไม่ได้ทำอะไรเหี้ยนี่หว่าแต่ว่ากูทำข้าวไม่เป็นไงก็เลยมาอยู่ทีมนี้ด้วยนะครับ
ไม่แต่กูทำเป็น
<laughs> ไอซูชิหน้าของมึงอะนะ
เอ้า
โอ้
ไอออยก็กินได้โห
ก็จริงนะ
มึงก็กินนี่
อร่อยปะ
ไม่หรอก
กูยังจะอ้วกเลย
โอเค งั้นเราจะเริ่มจากจะออกจากออฟฟิศนะครับเพื่อจะไปหาป้าอ้อนนะครับอ้าวไปกันเอ้ ไป
ผมต้องไปด้วยเหรอ
ยกให้หน่อย
เอามึงต้องไปรับโจทย์ดิมึงเป็นคนทำข้าวอ่ะเราจะเดินทางกันแบบให้โดนแดดน้อยที่สุดนะครับ
เอ้ยขอผูกเชือกรองเท้าแป๊บนึง
มึงไม่ <laughs> เดี๋ยว ไม่มี เชื่อเอ้ยใครจะกินไอติมไหม
เฮ้ยเอาไอติมครับเอา
กินแวะกินไอติมก่อนแล้วกัน
เคยเล่นเกมแบบเอาชีวิตรอดปะ
มันเป็นอาวุธเหรอเป็นอาวุธเหรอ
เปลี่ยนกด เปลี่ยนเป็นไอติมไอติมเข้ามา นะเปลี่ยน
อุ้ย เชี่ยเท่ว่ะเปลี่ยนอาวุธเปลี่ยนอาวุธเปลี่ยนอาวุธ ไม่โดนว่ะ มาแล้ว นี่ตอนนี้ร้านป้าออนอัปเกรดนะ
ขอล้างมือ
มีอะไรเต็มไปหมดเลย ป้าออนครับวันนี้เราจะมาให้ร้านข้าวตามสั่งเนี่ยสั่งข้าวพวกเราอีกทีหนึ่งครับโอเคงั้นก็ให้ป้าอ้อนสั่งหน่อยครับว่าอยากกินอะไรป้าอ้อนกินข้าวยังวันนี้
<laughs> ยังเลย
โอเคเอาให้ป้าอ้อนสั่งข้าวครับเดี๋ยวพวกผมแบบทำมาอย่างดีมาให้ป้าอ้อนกินเลยแล้วให้ป้าอ้อนช่วยวิจารณ์หน่อย
กะเพรารวมทุกอย่าง
กะเพรารวม
เผ็ดจี๊ดเผ็ดมาก
เดี๋ยวขอจดก่อนนะ
ได้โอ้
ๆเอาให้มันเผ็ดแล้วก็ร้อนเหมือนตอนเนี้ย
เหรอ
กินเผ็ดบ้างกินเผ็ด
ได้ครับมีอะไรจะ request ไหมครับ
เอาไข่คน
ไข่คนด้วยเอา
เอาของใคร
ของมึงแล้วกัน
ไข่คนไข่คนไหนก็ได้
โอเคกะเพรารวมเผ็ดมากๆไข่คนได้ครับ
โปะด้วยไข่คน
ได้เลยโอเค
ต้องบอกป้าออนเขาบอกว่า แบบ
กลัวเขาหิวอ่ะ
ประมาณว่า รอชิมกันได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวไปซื้อวัตถุดิบก่อนนะครับ
รอชิมกันได้เลย
รอชิมกันได้เลย <laughs> นี่เราหยิบมาแบบนิดเดียวได้ป่าวะอันนี้นี่สามารถหยิบแค่แบบตัวสองตัวอย่างนี้ได้ไหมฮะ
ตัวเดียวก็ขายครับ
อ๋อเหรอโอเคให้ป้าอ้อนกินครึ่งตัวไหม <laughs> เฮ้ย ดูดิแซลมอนขนาดนี้40 กว่าบาทเองเหรอ ถูกต้องใช่ป่าวะ โหได้40 บาทได้ขนาดนี้เลยเหรอ เดี๋ยวนี่เป็นส่วนกลางวะ
เออน่าจะ
แล้วเอาไปกินก็คงได้แหละมั้ง
อ่ะอันนี้เอาแค่นี้
หมูสับไหมเห็นป้าอ้อชอบเอาหมูสับให้เราแดกแล้วก็เอาคืน
ปกติเคยเลือกหมูหรือเปล่าฮะ
ไม่เคย
แล้วมีความรู้ในการเลือกหมูยังไงบ้างอะ
ไม่มี
ไม่ได้คลิปแล้ววันนี้
ว่าให้มึงเลือกดีกว่าวะเปอร์ไก่เป็นปีกไก่วะล่ะ
เออ
จริงเหรอ
เอ้าเขาก็เคยทำ
หรอ
ป้าอ้อนเขาก็เคยทำให้เรา
เขาทำปีกไก่ทอดใช่ป่ะแล้วปีกไก่มันเอาลงไปผัดได้เหรอวะเพื่อน
ได้ มันก็เหมือนเนื้อไก่แต่แค่มันมีกระดูกด้วยไง
อ๋อ
ปกติเลือกกินจากอะไรฮะ
ไม่รู้ เฮ้ยนี่ลูกชิ้น เอาลูกชิ้นอันนี้ดีกว่าเปล่าได้หมดเลยเนี่ย
เออก็ได้นะ
ขอโทษครับ พริกที่เอาไปทำกะเพรามันต้องเป็นพริกแบบไหนล่ะครับ มันอยู่ตรงไหน อ๋ออยู่ตรงนี้ขอบมากครับนี่เขาบอกว่าพริกขี้หนูนี่เราก็เอาไปแม่งทุกพริกเลยให้ป้อนกี่เม็ดนะหนึ่ง
หยิบทีละเม็ดอย่างนี้เหรอ
สองเอาเราจะรู้ได้ไงอ่ะ
ไม่
มันไม่เราซื้อไปปกติเคยมาซื้อปะเนี่ยมันต้องแบบอย่างนี้
เฮ้ยรู้แล้วใส่มันไหม กะเพราใส่มันไหม
ใส่กูดีกว่าอย่าใส่มันเลย แต่กูว่าเราต้องมีแบบสูตรเฉพาะของเราแบบใส่อะไรนิดนึง
แบบ ผักอื่นอ่ะไม่ใส่เลยเหรอ
ช็อกโกแลตไหม
ช็อกโกแลต
เอ้ยอ้าวมันเป็นความหวาน แกงกะหรี่ใส่ช็อกโกแลตเลย
เออว่ะ
อันนี้กะเพราไง
เอ้ามันเป็นสูตรของเราว่าน่าจะต้องเป็น dark chocolate
ไหนอ่ะ ใช่ปะ
เนี่ยน่าจะล้วนนะ
โอเค กะเพรา นี่อยู่ในนี้เปล่ากะเพรา
นี่ไง กะเพรา
อันไหนต้องการตัวช่วยครับ
มันเรียงยังไงวะ1 2 3เนี่ย
ขอโทษครับอันไหนคือกะเพราเหรอครับ
อันนี้ค่ะ
อ๋อโอเค
ใบมันจะ
ใบมันจะอะไรนะ
มันจะเป็นหยักค่ะ
อ๋อใบมันจะเป็นหยักเนาะโอเคขอบคุณครับ ว่าพวกเราไม่เหมาะ <laughs> มาตรงนี้เลยว่ะโอเคตอนนี้เราก็ได้ซื้อของมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับพวกเนื้อก็จะมีนี่ครับ หมูสับครับเนื้อวัวครับปีกไก่นะกุ้งและปลาหมึกนะครับปลาแซลมอนครับนานาลูกชิ้นครับเราก็ต้องมีความแตกต่างนิดนึงที่เหลือจะเป็นจำพวกพริกนะพริกจินดาแดงพริกขี้หนูสวนพริกจินดาเขียวแม่งมีแดงแล้วมีเขียวด้วยเอาเข้าไปพริกชี้ฟ้าเขียวนะใหญ่ๆแล้วก็มี กะเพราแล้วก็มีอันนี้ไอเดียวิภูครับบอกไว้ก่อน <laughs> ก็คือบอกว่าให้ใส่ช็อกโกแลตนะครับ
ใส่ตอนไหนอะ
ใส่ตอนหิวอะ
ช็อกโกแลต เดี๋ยวตอนนี้ อ้าวไม่รู้แต่ครีเอทีฟเขาบอกมาแล้วก็ต้องหาวิธีใส่เข้าไปให้ได้ครับอันนี้ครับก็คือทีมทำอาหารนะครับก็เชิญเลย อันนี้ใครเป็นหัวหน้าเชฟเนี่ย
ออย
ออยเหรอ
ได้เดี๋ยวจะสั่งการเองนะ
ให้ออยสั่งนะ
อืม
แผนคืออะไรตอนนี้
ทำใส่ทุกอย่างเลย
ใส่ทุกอย่างที่สามารถใส่ลงไปได้
เพราะว่ากะเพรามันก็แค่ผัดปนๆไปใช่ไหม
เยอะเลย
คือกะเพรามันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอวะ
จริง ต้องทำถึง3 คนเลยเหรอ
กินให้หมดเลยก็
กูขอไปดูซีรีส์ได้ปะ
หืม แปลก
เด็ดพริกพริกจะเอาไปปั่นกับกระเทียมไง
เฮ้ยเราตำไม่ปั่น
จะเอาตำหรือปั่น
ๆมี
ตำดีกว่า
แล้วไหนครกอ่ะ
เป็นตำนะโอเคเดี๋ยวไปหาครกให้อ้าวแล้วนี่ทำไมต้องตำนะ
เอาวางไว้นี่เลย
ปั่น texture มันไม่ได้เลย
จะหอมกว่านะคะ
ใช่
แต่มีข้าวเหลืออยู่อ่ะ
นี่ก็เป็นเทคนิคนะ
พวกชิ้นไม่ใส่น้อยๆพอไม่ใส่เยอะเออไม่จำเป็น
เออลูกชิ้นไม่ต้องใส่เยอะหรอก
เฮ้ยมันดูถูกลูกชิ้นเราอ่ะเอาไงดีวะมันดูถูกลูกชิ้นเรา
เฮ้ยจริงๆอ่ะถ้าเกิดหุงข้าวไปแบบทำข้าวอบลูกชิ้นนั่น
อืม น่าสนใจ
เออน่าสนใจ
เอาเลยเอาเลยเอาทีมครีเอทีฟเห็นชอบอยากทำอะไรทำเลย
ก็คือไม่รู้เหี้ยอะไรเลย ตอบตกลงไปอย่างนั้น
ใส่แซลมอนซอนเม่โอ้ยดูดีอะเนี่ย
อืมเอาไปกินเลย
ทำไมอ่ะ
อ้าวมัน
มันมีก้างมะ
เอ้ยมีแต่ก้างอ่ะ
เออมันเลยถูกไง
เออ
น้อง
ทำเอาไปทำซุปดิ
โอ
เออมีแต่ก้าง้เลยอ่ะเนี่ยไม่มีเนื้อเลย
ทำเนื้อไม่ได้หรอกเออกินติดคอ
จริงเหรอ
เพราะว่า
ตายห่า
เพิ่งรู้นะไอแบบที่มันอยู่ในเนี้ย
ต้องใหญ่ๆนะแบบเล็ก
ถ้ามันเขียนมาแค่40กว่าบาทอะก็คือไม่ใช่หนาไม่ใช่หนาแล้วมันบางๆเป็นกระดูกล้วนนะครับ
อืม
เอาอันนี้ไปกิวเนยไป ใส่เกลือ
ไม่ทำไม่เป็นอันเนี้ย
อันนี้ข้าวกี่วันแล้วเนี่ย
แต่อันนี้ต้องหั่นก่อนอ่ะให้เป็นชิ้นเล็กอ่ะ
จะลอกไหม
ไม่เคยทำอ่ะข้าว
เอาทำไมไม่หุงปกติวะ
ล้างอยู่
เอาทำอย่างนี้ดีกว่าฮะ
เอาแบบแยก
นี่คือเทคนิคอะไรใส่ข้าวดิบเหรอ แล้วก็ผัดจนสุกเหรอหรือว่าไง
กับข้าวก็คือแยกกัน
ใช่
จริงๆผัดจนสุกก็ได้แต่ว่าเดี๋ยวเอาไปหุง
เออก็คือ เราอาจจะแบบมันปน
เอากระเทียมให้อีกเยอะๆเลย
เฮ้ยมึงเป็นหัวหน้าไม่ใช่เหรอวะ <laughs> ทำไมตอนนี้มึงเป็นลูกมือ
ว่า <laughs> แบบว่าเป็นหัวหน้าที่ไม่ต้องทำอะไรไงก็สั่งลูกน้องว่าเออทำเลยเดี๋ยวต้องการอะไรก็
อ๋อไม่ตะกี้ลูกน้องสั่งมึง
ไม่ ไม่มีหัวหน้าหรอก
นี่เขาชิมเขาชิม
ไม่ดมมันชิมไม่ได้มันยังดิบอยู่เดี๋ยวต้องไปหุงอีกที
อ๋อ ไส้กรอกมันมีดิบด้วยเหรอวะ
ข้าว
อ๋อแต่นี่มันเป็นข้าวที่หุงมาแล้วนะ
ไม่อันนี้ไม่ใช่หุงมาแล้ว
ยัง ข้าวดิบ
อ๋อนี่ข้าวดิบเฮ้ยเอาข้าวดิบมาผัดกินได้เลยเหรอ
ข้าวดิบ หืม
เขาต้องเอาไปหุงต่อ
อ๋อเอามาผัดแล้วค่อยไปหุงเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อเชี่ยไม่เคยรู้สูตรนี้มาก่อนเลยวะเราแค่เอามาประดับจานรอบนอกปะล่ะ
ปรุงข้าวสาร
ด้วยช็อกโกแลตอะบีบๆอะ ทำให้มันเหลวไง
อ๋อได้
เออ
งี้ต้องอะไรหนีบจักรแร้ ไว้ก่อนเราไปตากข้างนอกก็ล่ะ
อ๋อแต่มันจะเหลวในอยู่ในถุงนะ
ก็
เฮ้ยแล้วเราก็ตัด
ไม่เราตัดแล้วบีบไง
เออว่ะเฮียมึงแม่งน่าวัตกรรมว่ะ
เอาก็เป็นครีเอทีฟโอ้
เออ
คือจะเอาบีบลงไข่เหรอ
มาจะรอบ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 จานแบบแค่ตกแต่ง
ขี้ติด
เออ เฮ้ย มันโดนเอ้ยมันโดนแดดพอดีเลยนี่หว่า
เออเนี่ยเราก็ตากไว้อย่างนี้แหละ
เออเนี่ย เดี๋ยวตากไว้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้หน่อยแล้วกันโดนแดดกว่า
หรือไว้ตรงนี้นี่
เออเชี่ยมอไซค์ร้อนชัวร์นี่ตรงท่อหรือเปล่า นี่ตรงนี้เลยเนี่ย ละลายชัวร์ นี่ บอกกูแดก ให้กูแดกเหี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยนี่
เออเหี้ย
เนี่ยเรามีลูกชิ้นด้วย
ลูกชิ้นเหรอแต่มันเอาไปนึ่งกับข้าวเลยนะ
ก็ไม่เป็นไรเราก็เอา
เออ
หยิบมาเสียบ
และไอ้วนๆนี้เราทำไงวะ
ก็คงต้อง
มันจะเป็นเส้นอย่างนี้ได้ใช่ไหม
ลองดูอยู่ที่ว่าน้ำเนี่ยมันคืออะไร
เออ อืม
ถ้าช็อกโกแลตคงไม่ได้
แล้วเราจะใช้อะไรอ่ะ
จุด
เออเนี่ยกูว่าอันนี้สวยกว่า อย่างนี้แล้วกันเออก็ดีนะ เฮ้ยไอ้ภูเรามีซอสหลากหลายให้เลือกสรร นี้
เฮ้ยไอชีสป่ะล่ะชีส
ชีสเหรอแต่มันน้อยมากเลยไม่รู้พอป่ะนะแล้วมันเป็นสีส้มไงเราก็ได้เป๊ะเลยนะเนี่ย
เออ เอาเราก็ไม่ต้องเป๊ะเลยเราเอาตามที่เรามี
ก็เนี้ยเหมือนเลยอ่ะ กูว่าชีสก็ชีสมันกินกับอะไรก็อร่อยเว้ย
แค่อธิบายหน่อยทำอะไรอยู่
กำลัง ผัดเนื้อ
มาทำไม
ผัดให้มันสุกเพราะว่าถ้าเราใส่เนื้อด้วยกันมันจะสุกไม่เท่ากันเราต้องให้อะไรสักอย่าง
อืม
มันมึงจะทำแล้วเหรอพริกน้ำปลา
มาแล้วมาแล้วมาแล้วกะเพรา
โอ้เอาแล้วเอาแล้ว
เดี๋ยวจะฉุน
เผ็ดนะโคตรเผ็ดแบบสัส
โอ้เชี่ยดูพริกดิ
เออแคนอย่าลืมหมูนี่ด้วย
กูว่า แดกแล้วตายอ่ะ
เออว่าตายได้เลย
กูว่าเผ็ดไปอ่ะแบ่งครึ่งแบ่งหน่อยปะเดี๋ยวถ้ามันไม่เผ็ดค่อยใส่เพิ่ม
ต้องใส่เนื้อเยอะหน่อย เออใส่เนื้อเยอะหน่อย
อ๋อไอ้กูว่าไม่เผ็ดมากเว้ย
เอาออกมาก่อน
แต่ป้าอ้อมเขาบอกกินเผ็ดเอา
เดี๋ยว
โอ้ยเหี้ยเผ็ดเข้าจมูกเลย
มึงยังไม่ทันกินเลย
ทำอะไรครับ อันนี้ทำอะไรครับ
กูเหมือนจะ
ซอยซอย
อ้าวมึงไปหยิบมะนาวไม่ใช่เหรอ
ซอยซอยแล้วคุมนี้อ่ะ
ฮะ
อันไหนมะนาวอ่ะ
กูไปตากแอร์ตู้เย็น
โอ้ยเฮียเลย
ก็นี่มันเป็นหน้าที่ของพวกมึงมึงก็ไป
กูก็นึกว่าเขาเดินไปหยิบให้แบบ
เอาสิ
มะนาวอยู่ไหน
มะนาวเหรอ
โอ้มีพริกแกงด้วย
ในถุงใหญ่ตรงนั้นไงเห็นอยู่
ถุงใหญ่นี่มันส้มหรือเปล่า
มะนาวเอานั่นส้มเหรอแสดงว่าไม่ใช่มะนาวแล้วดิ
นี่ เย้
ส้มหมดเลย
อ้าวจบไม่มีมะนาว
เอาป่ะเดี๋ยวไปขอป้าออนกันละ
เหี้ยหมูแม่งบดละเอียดเกินว่ะ
ได้ไหม ไม่ได้
มันไม่ร้อนเปล่ากระทะมันดูไม่ร้อนเลย
กดแล้วใช่ไหมอ้าวไม่ได้กดนี่ เราต้องกดก่อน ตาย เห็นไหมฉันเป็นหัวหน้าไงคอยเช็คงานเห็นไหมไม่งั้นไม่ได้กินนะ
เออ อย่างนี้ต้อง ลงโทษนะ
ไปวิ่งไปวิ่ง
อ่ะ ได้เอางี้เดี๋ยวกูไปวิ่งมือซื้อมะนาวมาให้ดูนี่ เฮีย
อ้าว
มะนาวหมดว่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวกี้มึงยังไม่ได้ออกไปเลยนะ
ถ่ายไปหมดแล้วมึงก็แก๊กแก๊กอยู่ตรงพัดลมเนี่ย
แต่แค่ลองบอกเลยว่าตอนนี้ถึงไหนละ
กำลังผัดอยู่ ต้องใช้เวลาเพราะว่า เนื้อมันเยอะ
ไม่ได้ใส่
กูสงสารป้าอ้อนว่ะตอนนี้
มึงว่าเขาจะอดทนรอหรือว่า
กูว่าเขาไม่รอหรอกเขาแดกอะไรไปแล้วสักอย่างเว้ย
เนี่ยไม่เหลือใส่นะ
ถ้าเขาคิด
มึง
เฮ้ยอย่าเพิ่งดิรอให้ของสุกหมดก่อนกะเพรามันสุกง่าย
เฮียหัวหน้าเชฟว่ะ
โอ้โหโทษ
ทำไมร่างกายเชฟ
เหมือนผัดพริกแกงเลย
เออเหมือนผัดพริกแกงแต่ตอนนี้เรายังไม่ได้ใส่กะเพราลงไปไง
อันนี้คือน้ำส้มที่เดี๋ยวไว้กินแก้มกับ
ช้อนม้าลายอยู่ไหน
ผัดกะเพรา
เอออยู่ที่
นี่คือที่ตีไข่อ่ะ
เอาตะเกียบใช่เกียบตีอันนั้นไปเลย
เฮ้ย
แล้วเนี่ยทำข้าว ไอ้เหี้ย
ทำมา
เนี่ยทำไมกะเพรามันใช้เวลาเยอะจังวะ
มันร้อนไม่ทั่วกัน มีด้านหนึ่งไหม้แน่เลย
ไม่กระทะมันติดอ่ะอันเนี้ยกระทะมันติดอันเนี้ยทำเป็น
หรือทำเป็นคนไปเลย
ทำเป็นไข่คนไปได้เลยอ่ะ
แต่ก็ดูเป็นไข่คนอยู่นะ
ใช่ต้องพอแล้วไม่งั้นสุกแล้วนะสุกแล้วแข็งแล้ว
อ๋อนี่คือไข่ข้นเหรอ
ไข่คนไงอ๋อไข่คนไม่ได้พอดีแบบพลาดในลงกระทะนิดนึง
ไข่ข้น อ๋อ เขาบอกว่าไข่คนหรือไข่ข้นวะ
คน
ไข่คน
คน
ก็บอกเขาว่าเนี่ยคนมาจนได้อย่างเงี้ย
เออ แปลว่าทำถูกแล้วนี่
นี่เอาไปทำอะไร
คิดว่ามัน
แทนจะทำซุปอ่ะ
โอ้ยนี่เทคนิคอะไรเนี่ยทำไมต้องเอียงหม้อวะ
ว้าว
อ๋อแค่วางเอียง
หม้อเอียง
เออ
มาเราข้าวไปทำกันดีกว่าเพื่อน อืม
อืม
ไหนพูดมันออกมาสิเอออะไร
มันก็ข้าวปกตินะ
<laughs> จริงเหี้ยนี่แล้วกูจะใส่กระเทียมเข้าไปด้วยเนี่ยกระเทียมจะใส่หมดเลยเป็นข้าวกระเทียมลูกชิ้น เฮ้ยแต่ยิ่งก้นก้นหม้ออ่ะกลิ่นมัน
เอองั้นเอาก้นหม้อ
ปึ๊บนี่ตรงนี้ โอ้โหแน่นตับเลยวะ <laughs> เฮ้ยนี่
นี
่
ดูดีนะ
เฮ้ยเห มือนข้าวมันไก่เลยนะ
หน้าอีส
เออข้าวมันมีสีความแบบส้มๆเหลืองๆนิดนึง มันไม่ขาวแบบเหมือนข้าวปกติอะ
อืมมันใกล้เสียแล้วไง
ไม่ใช่
เฮ้ย
เฮ้ย ข้าวมันมีรสชาติลูกชิ้นจริงๆไม่รสชาติก็กินอ่ะแต่รู้สึกได้ถึงลูกชิ้นอ่ะ เฮ้ยนั่นมันลูกชิ้นจริงๆเนี่ย
อืม
เป็นไงรสชาติลูกชิ้นเลยไหม
ลูกชิ้นอร่อย อืมลูกชิ้นอร่อย
ก็มึงแดกลูกชิ้นไง แค่นี้ก็เอาไปเสิร์ฟ <laughs> ถ้าสุดท้ายเอาอันนี้ไปเสิร์ฟป้าอ้อยมึงว่าหาว
แล้วทำไมต้องเอาหอมลงไปผัดก่อนครับ
ให้มันนิ่มครับตอนซดจะได้เฟี้ยว
อืม
มันหวาน เขา
Reference ของเราเนี่ย reference ของเราคือ
หืม
ไอ้ข้าวเนี่ยคือต้องตักลูกชิ้นไปด้วย ไม่รู้สึกว่ามัน เนี่ย
อุ้ย
ที่แบบ ว่าโอ้มันนานมากเลยนะ แต่เราพรีเมียมไงคือถ้าแบบสมมติมึงไปรอ
อืม
กูได้ละ
โง่
เพราะว่านั้นมันเผ็ดไง
แบบ
เออ
เรา feel 2 ชั่วโมงเราจะวางไว้อย่างนี้ใช่ไหมเป็นแบบเป็นตัว C ใช่ป่ะ ถูกต้องปะ
หรือจะล้อมอะ
เออ
แล้วก็
แล้วมีไข่ข้างบน
แล้วก็ให้มันมีที่บีบซอสตรงนี้
โอเค ได้แล้วซุปก็คือไม่ได้วางอยู่ในจานนี้
เออแยกไป
ป้อนเขาพูดดูมั่นใจมากเลยนะแบบเขาไม่กลัวเราแกล้งเลยแปลว่าเขาต้องกินเผ็ดเหี้ยๆเลย
แต่นี่เราก็ไม่ได้แกล้งปะ
จะกินพริกเพิ่มก็ได้
ก็ถ้ากูได้กินกูอาจจะนึกว่าแกล้งก็ได้ <laughs> เพราะมันเผ็ดมากนี่มีไก่อันนึงอ่ะดีไหม
อืม
มันดูไม่เข้าพวกเลยว่ะเพื่อน เอางี้กลิ่นไก่ไงกลิ่นไก่มันผสมเข้าไปในกะเพราเราไม่ได้จะเอาเนื้อไก่
หรือเลาะเนื้อให้เขาไหมใจดีปะ
จริงเหรอ
ก็วางไว้ข้างๆไง
เด๋ยวลองบีบทุกอย่างลงไปก่อนแล้วกันอันนี้คือเราจะวางข้างบนใช่ปะ
ตกแต่งี แบบมีแต่ว่า
อืม
เมมมีปะ
นี่แค่นี้พอเลย
โหเนี่ยเป็นน้ำเลย
เฮ้ยเอาเปิดเล็บนี่เราเอาไปแช่ไว้ที่มอไซค์เปอร์มา เหลวเลยมึงอยากบีบไหม
เฮ้ยแต่ทุกองค์ประกอบต้องกินได้
มึงเอาเลยมึงเอาเลย
อะไรไหนเปิด
มีตัวประกอบต้องกินได้
เออ
กินได้จริงเนี่ย
มึงบีบปูดใหญ่ๆนะมึง อุ้ย
ทำไมอ่ะ แล้วที่นี่มาตอนไหน
หรือจะเอาช็อกโกแลต
แต่นี่มันเหลว
มัน
ลงไปทีมันปลิ้นเลย
แล้วมึงซื้อช็อกโกแลตมาทำไมวะ
อันนี้ช็อกโกแลตก็วางไว้ข้างๆนี้
ถ้าแบบนี้นะ
เหี้ยโต้เลย โต้ขึ้น
นี่
เหี้ย
กูได้แล้ว
พอไปวัดตอนกลางคืนได้
พอไปว่าตอนกลางคืนได้นะ และตอนนี้ก็ได้เสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับเมนูของเรานั่นคือเมนูกะเพรารวมโคตรเผ็ดนะครับกับไข่คนเนาะแล้วก็โตข้าวเนี่ยเป็นข้าวที่เอาไปผัดแล้วก็ไปหุงกับลูกชิ้นนะครับมันจะหอมกลิ่นลูกชิ้นมากเลยนะครับโอเคอ่ะแล้วก็มีน้ำซุปด้วยนั่นก็คือเป็นน้ำซุป อะไร
ปลาแซลมอน
น้ำซุปปลาแซลมอนนะครับ
ซุปหัวหอมซุปหัวหอม
ซุปหัวหอมแซลมอนก็ เอาไว้คล่องคอนะเพราะนี้ค่อนข้างจะรสจัดมากๆนะครับมาแล้วครับ
วิภู
ป้องแปงป้องแปงป้องแปง
วิภูเก็บป้อนให้หน่อย
ป้าอ้อนเชิญนั่งตรงนู้นเลยครับ นี่เป็นไง
โอ้โห หน้าตาดีเนี่ย
นี่ เป็นไง
โอ้หน้าตาดี
อันนี้ป้าอ้อนกินข้าวไปยังครับวันนี้
กินกล้วยไปสองลูกแล้ว
กินกล้วยเป็น2ลูกนะอ้าวรอ
แปลว่าป้าออนไม่ได้แอบกินข้าวเลยใช่ไหมฮะ
ไม่แอบเลยพ่อรอ
เพราะ โอ้โห
โอ้เห็นไหม
ก็นานอยู่นะ
นานมาก
อ้าว <laughs> อันนี้คือเป็นเนื้อปลาหมึกกุ้ง ลูกชิ้นวัวไก่หมูมาหมดเลยแต่ว่าไก่ไม่ได้ใส่เอาไปกินกันเองครับ เป็นจอยครับ
ค่ะ enjoy เลยไม่มีจระเข้ใช่ไหมเนี่ย
นี่ ไม่มีครับไม่มีอาจจะมีก้อนกรวดนิดหน่อย
<laughs>
นึกว่าพูดเล่นไง
ไม่ค่อยไว้ใจ
เฮ้ย เก็บ
จะได้มีมุมอื่นบ้าง
ชิมก่อนเลย
อ้าวเป็นไงครับ
อืม <laughs>
นี่มันลึกล้ำมันลึกล้ำ
เผ็ดไหม
ไม่อ่ะ
ไม่เผ็ดนะครับ
ไม่เผ็ด
จริงป่ะโอ้ปกติป้าอ้อนกินเผ็ดกว่านี้เหรอ
จริง เผ็ดมาก
โอ้นี่ผมกินก็เผ็ดมากเลยนะ
อืมกินเผ็ดได้อีกอ่ะ
โอ้อันนี้ใส่พริกไป
อืมแต่อร่อยนะอร่อยนะเนี่ย
4 ชนิดเลยนะครับปกติป้าอ้อนกินกะเพราจานหนึ่งใส่พริกกี่เม็ดครับ
โหเยอะอะแล้วเราโรยพริกเม็ดไปอีก
อ๋อเราลืมพวกแบบ
เผ็ดได้อีกเผ็ดได้อีก
เราลืมพวกพริกแบบพริกผงอะไรพวกนี้เนาะ
อืม แต่อร่อยนะ
อะไรอร่อยครับ
รสชาติดีเดี๋ยวกินไข่คนก่อน
นี่สู้ป้าอ้อนทำได้ไหมครับเนี่ย
อืมได้เลยเนี่ย
ก็คือผมเปิดแข่งสู้ได้เลย
อร่อยอร่อย ได้เลยได้เลย
จานหนึ่ง4 ชั่วโมงอะ
อืม
นี่ทำกัน4 ชั่วโมงนะเพราะ
ไม่รวมซื้อของไงกูผัดแป๊บเดียวเอง
เราพิถีพิถันมากเอาให้เป็นคะแนนดีกว่ารสชาติกะเพราให้กี่คะแนนครับเต็ม10
โอ้ย10เลย
ให้10เลย ก็คือถ้าเผ็ดกว่านี้ก็ทะลุไป11แล้ว
โอ้11เลยทะลุเลยไข่นี้ไม่มีรสเลยอ่ะ
อะไรครับ อ๋อเป็นเห็นตรงนี้มันรสจัดแล้วไงแล้วข้าวนี่กี่คะแนนครับ
โอ้ข้าวได้เลยนะเนี่ยมันจะนุ่มหน่อยเหนียว หนึบๆอ่ะ
อ๋อข้าวหนึบๆด้วยนะเต็ม 10ให้เท่าไหร่
เต็มเลยเต็มเลย
ให้เต็ม10นะ
แต่ไข่นี่ มันอยู่ในกระทะนานไปหน่อย
อ๋อไข่เต็ม10ให้เท่าไหร่ครับ
7ก็พอ
7นะ หน้าตาแหละครับหน้าตา
ตอนมันมานะให้8พอ
แล้วตอนนี้แหละครับ
ตอนนี้อ่ะ
ให้10ก็แปลกเลยน้ำซุปครับน้ำซุปลองกินหน่อยลองชิมน้ำซุป
ชิมน้ำซุปก่อนนะ
น้ำซุปจะมาเวจืดๆหน่อยเพราะว่าอันนี้รสจัดแล้ว เป็นไงครับ
อืม เต็มเลย
หมายถึงแมลงหล่นไปเต็มเลย
<laughs>
งั้นสรุปคะแนนนะครับเมนูนี้นะครับตรงตัวกะเพราเนี่ยป้าอ้อนให้10คะแนนเลยนะตรงตัวข้าวก็ให้10คะแนนไข่ให้7คะแนนความงามเนี่ยให้ไปเลย8คะแนนนะครับ ทุบก็คะแนนก็เต็มนะงั้นก็เดี๋ยวให้ป้าอ้อนกินดีกว่า เนาะโอเคอ้าววันนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็สนุกสนานนะพวกเรายังไงถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะคลิปที่มันตีกลับอย่างนี้ก็คือเราไปหาใครสักคนหนึ่งที่เขาทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเราไปทำสิ่งนั้นแทนเขาแล้วให้เขาให้คะแนนเราอะไรเงี้ยก็คอมเมนต์มาได้นะครับว่า EP ต่อไปอยากให้ออฟฟิศติดกล้องทำอะไรเนาะยังไงวันนี้พวกเราบ้านกูเองก็ลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์ Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็มีสมัครสมาชิกด้วย50 บาทแล้วก็กด Super Thanks มาได้นะครับไปละบ๊ายบายขอบคุณป้าอ้อนมากนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับกินให้อร่อยครับ